สวัสดีค่ะ
ไปกันเลยเหรอครับ มองเห็นไหมครับ
เห็น
มองเห็นอยู่ครับ
อีกไกลนะคะจะเราจะถึง
ประมาณจะสองสองโลสองโลกว่าครับ
เห็นไหมค่ะเห็นไหม สวยนะ
หันหน้ามา เดินมาหาเราหน่อย
บอกอ่ะ เฮ้ยสวยมาก โอ้ยสวยจริงๆเดินขาเดินลงนี่สวยมากเลย
ถ้าลงเร็วๆหน่อยมันก็จะไม่เจ็บเยอะแหละ
ถ้าเข้ามาไม่มีเกาะ
โอ้ อันนี้ลื่นเดี๋ยวนะ พี่โจพี่โจต้องลงร่องแล้วพี่โจแต่หนูได้ หนูได้ เพราะว่าหนูรองเท้า สำหรับวิ่ง
อ่ะพอไหมครับ ใครมันจะไปดู ถ้าเราลงไปปั๊บ ใครจะมาขยันดูพวกเราเดินป่าเนาะ
มีแฟนคลับเรา
อะไร ระดับเราอะเนาะ
เราจะต้องไม่ไปคนนี้คนดาวเรือง อ๋อ
ไม่ว่าต้องเป็นแนวโอ้ยเธอเธอเธอ ขึ้นมา ขึ้นมาเธอ เกาะเราไหมเธอ เกาะเราไหม เธอทำไมไม่